ดอกฝ้ายคำ หรือสุพรรณิกาหรือดอกกรรณิกา สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมได้เดินทางไปที่จังหวัดนครนายกนะครับ โดยใช้ การสัญจรผ่านถนนรังสิตนครนายกนะครับ ระหว่างทางก็พบเห็นต้นไม้อยู่ที่เกาะกลางถนนนะครับ มีดอกสีเหลืองสวยงามอร่ามตามากนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ผมเคยนำเสนอดอกทองอุไรนะครับ แต่ไม่ทราบ ต้นไม้ชนิดนี้นะครับไอ้ดอกฝ้ายคำหรือดอกสุพรรณิกาเนี่ยไม่ทราบจริงๆนะครับ ก็เลยไปค้นหานะครับ ทราบว่า ดอกฝ้ายคำหรือสุพรรณิกาเนี่ยครับ เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนครนายกนะครับ มีต้นกำเนิดมาจากอเมริกากลางและอเมริกาใต้นะครับ เป็นไม้ยืนต้นสูง 5-15 เมตรนะครับ เรือนยอดเป็นพุ่มกลมผลัดใบ เปลือกสีเทาถึงสีน้ำตาลเรียบนะครับ กิ่งก้านมักคดงอ ใบเดี่ยวเรียงเวียนสลับ แผ่นใบรูปฝ่ามือ ปลายแฉกแหลม โคนใบเว้า ขอบหยักเป็นคลื่นนะครับ มีทั้งพันดอกกลีบชั้นเดียวและกลีบดอกซ้อนนะครับ ดอกออกเป็นแขนงตามปลายกิ่ง โดยออกปีละครั้งในช่วงเดือนธันวาคมถึงมีนาคมนะครับ เดือนธันวาคมถึงมีนาคมนะครับ ถึงจะออกดอกนะครับเพื่อนๆ ผลเป็นรูปไข่กลับปลูกเป็นไม้ประดับทั่วทุกภาคของไทย ขึ้นได้ดีในดินที่ร่วนซุย ก่อนออกดอกจะทิ้งใบทั้งหมดนะครับ ผลแก่ระหว่างเดือนมีนาคมชอบกลางแจ้งและแสงแดดจัดนะครับ ประโยชน์และสรรพคุณของสุพรรณิกานะครับ 1 เป็นยาระบายนะครับ 2 เป็นยาทาบำรุงผิว 3 เป็นยาบำรุงกำลังนะครับ 4 รักษาอาการปวด 5 แก้การอักเสบ 6 รักษาการติดเชื้อ 7 แก้ไขอักเสบรูมาตอยด์ 8 รักษาโรคติดเชื้อในระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิง 9 บำรุงธาตุนะครับ นี่คือคุณประโยชน์ทั้งหมดนะครับของดอกกรรณิกาหรือดอกสุพรรณิกานะครับผมวันนี้นำสาระดีๆมาฝากครับ สวัสดีครับ